ค่ะส่วนในระบบขับถ่ายนะคะส่วนในระบบขับถ่ายเรามาดูกัน ระบบขับถ่ายของสิ่งมีชีวิตนะคะคือระบบที่ใช้ในการกำจัดของเสียเนาะเพราะฉะนั้น การกำจัดของเสียให้ทายว่าเป็น ฉี่หรือขี้ค่ะ เป็นฉี่หรือขี้ ต้องเป็นฉี่นะปัสสาวะเราเนี่ยแหละเนี่ยร่างกายจะกำจัดของเสียให้อยู่ในรูปของฉี่หรือเรียกว่า ปัสสาวะนั่นเองเพราะว่าอุจจาระเนี่ยไม่ใช่ของเสียนะ อุจจาระไม่ใช่ของเสีย ไม่แต่เรียกว่ากากอาหาร นะคะเพราะฉะนั้นของเสียจะอยู่ในรูปของปัสสาวะนั่นเอง แล้วก็อวัยวะที่ขับถ่ายของเสียนั้นก็คือ ไตนั่นเองค่ะ <coughs> เรามาดู ของเสียเนี่ยที่ออกมา <coughs> กับปัสสาวะเนี่ยค่ะจะอยู่ในรูปของ nitrogenous waste นะคะก็คือมีแร่ธาตุของไนโตรเจนนั่นเองเนาะของเสียที่มีแร่ธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบเนี่ยเกิดจากสารพวกใดล่ะ พวกแรกเลยนั่นก็คือ โปรตีนค่ะและพวกที่สองก็คือกรดนิวคลีอิก กรดนิวคลีอิกก็คือเป็นพวก RNA หรือ DNA นั่นเอง เรามาดูรูปร่างว่าโปรตีนเนี่ยเมื่อมีการย่อยแล้วมันจะเป็นกรด อะมิโนถูกต้องไหมเมื่อกี้ที่เราเพิ่งเรียนเลยนะคะ โปรตีนมีการย่อยเป็นกรด <coughs> อะมิโนกรดอะมิโนมีรูปร่างยังไงมันจะมีโครงสร้างแบบนี้ค่ะ C ต่ออยู่กับ H อันนี้เป็น CH3 NH2 แล้วก็ COOH เห็นความเป็นไนโตรเจนยังนะคะ ส่วน กรดนิวคลีอิกเมื่อย่อยแล้วจะได้นิวคลีโอไทด์ นะคะได้นิวคลีโอไทด์นิวคลีโอไทด์จะอยู่ในรูปนี้ ห้าเหลี่ยม อันนี้เป็น หกเหลี่ยม ต่อด้วยฟอสเฟต คราวนี้พอจะเห็นของเสียอย่างเราบอกว่าของเสียเนี่ยจะอยู่ในรูปของธาตุไนโตรเจน นะคะของเสียอยู่ในรูปธาตุไนโตรเจนทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละนี่ไงเพราะฉะนั้นเวลามันย่อยอะค่ะ มันจะตัดช่วงนี้ทิ้งและส่วนที่เหลือก็คือดูดซึมเข้าสู่เซลล์ อันนี้ก็เหมือนกันตัดตรงนี้ทิ้งส่วนที่เหลือดูดซึม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ออกมาอยู่ในรูปของ ของเสียนั่นเองค่ะ นะคะ ต่อไปของเสียที่อยู่ในรูปของไนโตรเจนเนี่ยมันจะอยู่ในรูปที่แตกต่างกันนะคะเรารู้แหละว่าไนโตรเจนเนี่ยจะออกมาในปัสสาวะแต่ในปัสสาวะของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ มันก็เป็นไนโตรเจนัสเบสที่แตกต่างกันอย่างอันเนี้ยอยู่ในรูปของโมเลกุลที่เล็กที่สุดนั่นก็คือแอมโมเนีย แอมโมเนียเนี่ย จะออกมากับ สัตว์จะ ก็คือเป็นสัตว์ที่ฉี่ออกมาค่ะเป็นสัตว์พวกปลาหรือเป็น สัตว์ที่อยู่ในน้ำนะคะเป็นสัตว์น้ำสัตว์น้ำเนี่ยจะฉี่ออกมาเป็นแอมโมเนียแอมโมเนียก็นึกถึงตอนที่เป็นลมแล้วที่เราต้องดมแอมโมเนียเหม็นๆอ่ะอาจจะเป็นลมกลับไปอีกรอบนั่นแหละ นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นพวกกุ้งหอยปูปลา สัตว์น้ำกุ้งหอยปูปลานะคะส่วนรูปร่างแบบนี้เห็นไหมมีแอมโมเนีย ขอโทษไม่ใช่แอมโมเนียมีไนโตรเจนนะคะอันนี้ชื่อว่ายูเรียนั่นเองอันนี้ชื่อว่ายูเรียนะคะจะเป็นพวก สัตว์บก นะคะสัตว์แบบที่มันมีโครงสร้างร่างกายแบบเนี้ย ที่มันสมบูรณ์ นะคะแล้วก็ คน แล้วก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็ ไส้เดือน นะคะ ไส้เดือนอีกแล้วไส้เดือนนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็นฉลาม ฉลามเป็นปลาที่ไม่ได้ฉี่ออกมาเป็นแอมโมเนียแต่เป็น ยูเรียนะคะและอย่างสุดท้ายโมเลกุลใหญ่มากอันนี้เป็นกรดยูริกค่ะ เป็นกรดยูริกนะคะจะเป็นพวก สัตว์ปีก สัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็เป็นพวก แมลงนะคะ เราลองนึกถึง ขี้จิ้งจกนักเรียน ขี้จิ้งจกเนี่ยมันจะเป็นดำๆแล้วก็จะมีหัวสีขาวใช่ไหม ตรงเนี้ยจะเรียกว่าขี้ ส่วนตรงเนี้ยค่ะ จะเรียกว่า ฉี่ นั่นเองซึ่ง กรดยูริกจะออกมาในรูปของฉี่ที่เป็นแข็งๆแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นอะไรเป็นพิษที่สุดนั่นคือแอมโมเนียนะคะแอมโมเนียจะมีความเป็นพิษมากที่สุดก็เลยต้องมีน้ำผสมออกมาเยอะที่สุด รองลงไปก็จะเป็นยูเรียฉี่คนเรามีความเป็นพิษอะรองลงมาและกรดยูริกเนี่ยมันเป็นแข็งๆก็คือ ไม่ค่อยมีพิษนะคะ คราวนี้เราไปดู อวัยวะขับถ่ายเพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนอวัยวะขับถ่ายของเราก็คือไตใช่ป่ะแต่ถ้าอวัยวะขับถ่ายของพานาเลียเนี่ย พานาเลียมีไตไหมอะพานาเลียมีไตไหมเนี่ยรูปร่างของมันคิดว่ามันจะมีไตไหม มันยังไม่มีไตนะคะเพราะฉะนั้นลองเดาสิว่าพานาเลียจะฉี่ออกมาขับถ่ายของเสียออกมาในรูปของอะไรแอมโมเนียยูเรียหรือว่ายูริก ลองทาย ต้องเป็นแอมโมเนียนะคะเพราะว่าพานาเรียเนี่ยจะอาศัยอยู่ในน้ำแค่นั้นเองพานาเรียอาศัยอยู่ในน้ำแล้วก็ฉี่ออกมาในรูปของ แอมโมเนียนะคะคราวนี้เรามาดู พานาเรียเนี่ยมันไม่มีไต แล้วมันใช้อะไรล่ะในการขับถ่ายนะคะซึ่งมันใช้โปโต เนฟริเดียมนะคะ จดเอาไว้ด้วย จะใช้โปโตเนฟริเดียมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมเขาใช้คำว่า flame cell ตรงนี้แหละที่เรียกว่าโปโตเนฟริเดียมมันจะเรียกได้สองอย่างคือโปโตเนฟริเดียมกับ flame cell นะคะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยของมันจะทำหน้าที่ในการดูดของเสียเข้ามา มันจะทำหน้าที่ในการดูดของเสียแล้วก็รวบรวมอยู่ในนี้ นะคะรวบรวมของเสียอยู่ในนี้เสร็จแล้วค่อยปล่อยออกมาทางนี้ นะคะขับของเสียออกนอกร่างกายอยู่ในรูปของ แอมโมเนียนั่นเองเพราะตัวมันอยู่ในน้ำต่อไปไส้เดือน ไส้เดือนเนี่ยจะมีลักษณะเป็นปองๆเราจะเห็นได้ว่าเวลาไส้เดือนเนี่ยเวลาถูกเด็ดครึ่งนึงหรือกี่ข้อก็แล้วแต่ตัวมันก็ยังดีดเด้งอยู่ได้พูดแล้วขนลุกดิบดีอะนะคะตัวมันจะมีอวัยวะอย่างเงี้ยทุกป้องเลยมันเหมือนกันทุกป้องเลย นะคะคราวนี้ในแต่ละป้องคืออะไร มันจะใช้เจ้านี่ค่ะ เมตาเนฟริเดียมชื่อคล้ายๆกันนะเมื่อกี้โปโตเนฟริเดียมอันนี้เป็นเมตาเนฟริเดียมนะคะในการขับถ่ายของเสียนั่นเองเนาะคราวนี้โปโตเนฟริเดียมนี่คือตรงนี้ ตรงสีแดงๆเนี่ยจะเป็นเส้นเลือด คือเส้นเลือดเนี่ยมันก็จะปล่อยของเสียออกมาเพราะมันดูดซับสิ่งที่ดีไปในร่างกายแล้วใช่ไหมมันก็จะปล่อยของเสียออกมา จากเส้นเลือดฝอยเนี่ยออกมาตามท่อสีเหลืองตรงนี้ แล้วก็ขับถ่ายออกมาที่ช่องนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย เห็นไหม external opening ก็คือเอาของเสียออกมาในช่องนี้ซึ่งจะเห็นว่าเป็นแบบเนี้ย ทุกข้อเลย ถ้ามันมีอีก มันก็จะมีอีกฉี่แบบรอบตัวเลยนะคะอันนี้เป็นการขับถ่ายของเสียของ ไส้เดือนไส้เดือนขับถ่ายของเสียเป็นอะไรจำได้ไหมเมื่อกี้นี้ไส้เดือนเป็นอะไรไส้เดือนเหมือนคนไหมคะ ไส้เดือนเหมือนคนเลยนะคะเป็น ยูเรียนั่นเองต่อไปเป็นกลุ่มพวกแมลงแมลงเนี่ยจะใช้ท่อมัลพิเกียนนะคะ ท่อมัล พิ เกียน ในการขับถ่ายของเสียท่อมัลพิเกียน เรามาดู ท่อมัลพิเกียนนะคะเนี่ย ตรงเนี้ยที่เห็นเนี่ย ยาวๆเนี่ย นั่นคือลำไส้ ส่วนท่อมัลพิเกียนคืออันเนี้ยค่ะ เนี่ย นะคะ เนี่ยแหละคือท่อ มัลพิเกียน ท่อมัลพิเกียนเนี่ยจะดูดของเสีย จะดูดของเสียเข้าไปพอดูดของเสียเข้าไปเข้ามาในไหนเข้ามาในลำไส้และปล่อยออกทาง ทวารหนักนั่นเอง นะคะ ซึ่งอยู่ในรูปของอะไรคะถ้าแมลงต้องอยู่ในรูปของ ยูริก แค่นี้ไม่ยากเนาะคราวนี้เราไปดูตารางเปรียบเทียบกัน พานาเลีย อีกรอบพานาเลียอวัยวะที่ใช้ขับถ่ายนั่นคือ โปโต เนฟฟิเดียมโปโตเนฟฟิเดียมนะคะพานาเลียอยู่ในน้ำขับถ่ายออกมาอยู่ในรูปของของเสียก็คือ แอมโมเนียนะคะไส้เดือนใช้อวัยวะนั่นก็คือ เมตา เนฟ ฟิเดียม ซึ่งจะขับถ่ายออกมาอยู่ในรูปเหมือนคนเลยก็คือยูเรียและแมลงนะคะจะใช้เป็นท่อมัลพิเกียน จำได้ไหมไม่รู้นะคะใช้ท่อมัลพิเกียนจะขับถ่ายออกมาอยู่ในรูปของยูริกเป็นฉี่แห้งๆนะคะ ส่วนปลากบนกสังเกตได้เลยว่าเป็นสัตว์มี กระดูกอะไร กระดูกสันหลังเพราะฉะนั้นมันใช้ ไตทั้งหมดเลยค่ะมันมีไต อวัยวะขับถ่ายใช้ไตเหมือนกันแต่ของเสียแตกต่างกันค่ะปลาอยู่ในน้ำออกมาในรูปของ แอมโมเนีย กบครึ่งบกครึ่งน้ำเหมือนคนก็คืออยู่ในรูปของยูเรีย นกเป็นสัตว์ปีกอยู่ในรูปของยูริกและคนก็คือยูเรียนั่นเองไม่ยากเนาะ ต่อไป องค์ประกอบในน้ำปัสสาวะของคนนะคะองค์ประกอบในน้ำปัสสาวะของคน เรามาดูอันนี้คน จ้า อ่ะคนมีไต สองข้าง พอปล่อยของเสียปล่อยฉี่ออกมาก็จะมาเก็บไว้ในกระเพาะปัสสาวะพอมันเต็มมันก็จะฉี่ออกมาอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นในฉี่มีอะไรเมื่อกี้เราแยกว่า ในคนเนี่ยฉี่ออกมาเป็นยูเรียแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มียูเรียอย่างเดียวมันมีอย่างอื่นผสมอยู่ด้วยแต่แค่ว่า โดยมากอะค่ะจะเป็นยูเรียเนาะคราวนี้เรามาดูว่าเมื่อไตขับปัสสาวะออกมานะคะสิ่งที่เราเห็นชัดเจนเลยคือมีน้ำมากสุด มีน้ำแล้วก็อยู่ในรูปของเสียที่อยู่ในรูปของ ยูเรียนอกจากยูเรียแล้วจะมีเกลือเคยไหมเวลาฉี่แล้วฉี่แบบ กระเด็นโดนปากครูเคยนะแล้วก็จะมีรสชาติเค็มๆอะไรเห็นไหมว่ามันเป็นเกลือนะคะแล้วมันก็มีส่วนผสมของยูริกอยู่ด้วยแล้วก็น้อยสุดก็คือ แอมโมเนียเนาะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าฉี่ของคนจะมีน้ำตาลไหมคะ ไม่มีนะคะแต่ถ้าเราฉี่แล้วเราลองสังเกตว่ามีมดมาขึ้นฉี่เรานั่นหมายความว่าในฉี่ของเราจะมีน้ำตาลนะคะซึ่งฉี่ของคนที่มีน้ำตาลนั่นคือคนที่เป็นโรค เบาหวานนั่นเอง และในทางเดียวกันเห็นไหมว่าฉี่ของเราจะมีเกลือเพราะฉะนั้นถ้าเรากินเค็มมากไตเราทำงานมากเราก็อาจจะเป็นโรค ไตนั่นเองนะคะก็จบแล้วในการขับถ่ายของเสียนั่นเอง